สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะหรือว่าช่องนานามากับดวงนะคะวันนี้จะเป็นดวงของชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ก็ลัคนาชาวราศีตุลและชาวราศีตุลก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปดวงของชาวราศีตุลโดยรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะหรือตรงแต่ไม่ทั้งหมดนะคะ ก็ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะคะถ้าเกิดว่าสนใจดูดวงส่วนตัว นะก็ทักพิจารณามาได้นะคะ ดวงนี้อาจจะมีการคาดเคลื่อนอย่างที่บอกนะเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ข้อดีก็เอาไปปรับใช้นะคะสิ่งไหนที่เป็นเรื่องของการเตือนนะคะก็เอาไปใช้นะปรับใช้ได้เลยนะไม่มีผลเสียหายแต่อย่างใดนะคะที่เป็นข้อควรระวังหรือเป็นเรื่องอะไรที่แนะนำดีๆก็ควรเอาไปปรับใช้ได้เลยค่ะ นะก็เดี๋ยวเรามา รับฟังดวงของชาวราศีตุลกันเลยนะคะ เพื่อความสั้นกระชับของคลิปนะนี่พี่ก็ได้จับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะแต่เราก็ได้ทำ พิธีบูชาครูตามหลักของหมอดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไพ่ตัวตนได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยอันนี้หมายถึงนะงานใหม่หรือว่าความสำเร็จอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะของชาวราศีตุลนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะที่เข้ามาดู ตรงนี้อาจจะหมายถึงนะหมายถึงเกิดการตั้งครรภ์นะคะหรือว่าใครที่ เป็นชาวราศีตุลนะ ที่เป็นผู้ชายแล้วมีภรรยาอยู่ภรรยาจะตั้งครรภ์ได้นะ แล้วก็ใบที่สองมานี่เป็น The World นะคะใบนี้ก็หมายถึงการตั้งครรภ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้า ไม่ ชาวราศีตุลที่ไม่ได้เป็นผู้หญิงแล้วก็ ยังโสดนะคะยังโสด ทายว่าใบนี้นะจะมีความสำเร็จนะในเรื่องของการงานหรือมีงานใหม่เข้ามานะหรือมีงานเพิ่มเข้ามานะและคุณจะเป็นที่รู้จัก ในวงสังคมกว้างขวางมากขึ้นนะคะนี่สี่ทิศทั่วแดนนะชื่อเสียงของคุณจะ ขจรไกลไปนะในเรื่องของผลงานการทำงานนะคะเน้นไปในเรื่องของการทำงานนะคุณจะเป็นที่โดดเด่นในวงการงาน นะคะ และก็เป็นที่รู้จักนะเหมือน ในสายงานของคุณนะเขาจะส่งคุณไปเป็นตัวแทนทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะประมาณว่าเขาเห็นในความสามารถเห็นในผลงานของคุณนะคะ เนี่ยดีมากเลยนะคะไพ่ในตำแหน่งตัวตนแล้วก็ใบนี้ก็ขยายตัวตนเนาะ ในบางท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ที่ยังโสดนะใบเนี้ยสองใบนี้อาจจะหมายถึงการแต่งงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ลีลาชีวิตของแต่ละคนนะคะบางคนก็อาจจะ ลีลาชีวิตต่างกันนะเพราะความหมายของไพ่สามารถครอบคลุมได้ถึงท่านนั้นเลยเนาะ ใบที่3เนี่ยใบที่3นะคะเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะใบไพ่3ถ้วยนะคะ แล้วติดกับ ไพ่1ถ้วยนะที่บอกเนาะว่ามัน อาจจะมี ความสำเร็จนะความสำเร็จอะไรเข้ามาเนาะมีการเฉลิมฉลองกันนะคะเนี่ยรวมถึงอาจจะเป็นงานมงคลงานแต่งงานได้เลยนะคะนี่ไงใบที่5นะไพ่ The Hierophant นะคะก็หมายถึง เป็นไพ่สังฆราช หมายถึงการแต่งงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะชาวราศีตุลนะคะ นี่ ถ้าเป็นผู้ชายบางท่านอาจจะไปทำ ใครมีน้องแล้วก็ต้องแต่งงานด่วนกระทันหันด้วยซ้ำไปนะ <laughs> ทายอย่างนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะถ้าไม่ท้องก็จะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานเข้ามานะคะ ใบที่4นะไพ่ตำแหน่งคู่ครองคนรักนะหลายๆท่านนะเนี่ย ได้ไพ่2ดาบเนาะหลายๆคนนะที่มีปัญหาเรื่องงานนะคะว่าจะเลือกงานไหนนะจะไปทางไหนดีนะงานนี้ก็ดีงานนั้นก็น่าทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมีความ ลังเลใจนะคะหรือ แต่มาไพ่2ดาบนี่มาอยู่ในตำแหน่งความรักนะมีสิทธิ์ที่ว่าจะเป็นรักที่จะต้องเลือกนะคะรักต้องเลือกนะระหว่าง คนไหนดีนะคะคนไหนดีนะ ถ้า ต้องเลือกอย่างที่ตรงใจที่สุดนะแล้วก็ต้องเลือกความถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไปทำใครมีน้องนี่ต้องเลือกความถูกต้องนะ <laughs> อันนี้พูดโดยรวมนะคะ ชาวที่เกิดราศีตุลทุกท่านก็ไม่ใช่ว่าจะมีเรื่องราวในชีวิตที่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะเพราะว่าใบที่5เป็นไพ่เป็นตำแหน่งของอดีตนะหรือว่ามันก็คาบเกี่ยวกันนะคะระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะคะเมื่อวานนี้ก็คืออดีต ใบที่6สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอันใกล้หมายถึงเร็วๆนี้นะคะ เนี่ยมันจะมีคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางแบบเร่งรีบนะแบบว่านอกเหนือจากความคาดหมายคือไปแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะหรืออีกในนึงนะให้ระวังนะคะอาจจะมีคนที่มาหาเรื่องคุณนะคะเขาอาจจะแบบเห็นชีวิต คุณช่วงนี้ดีขึ้นนะแล้วก็มาหาเรื่องคุณอะไรอย่างเงี้ยนะให้พยายามที่จะเก็บอารมณ์นะข่มอารมณ์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอาการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ ส่วนความคิดภายในใจนะได้ตำแหน่ง King of Wands อันเนี้ยเป็นแผนการเดินทางของคุณนะในอนาคตคุณมีแผนการเดินทางที่จะท่องเที่ยวนะคะ นะอาจจะเที่ยวต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะอันนี้คือแผนที่คุณวางไว้นะ หรือเดินไปทางหรือบางท่านอาจจะ เปลี่ยนงานย้ายงานไปทำงานต่างประเทศเลยนะคะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่หนึ่งดาบค่ะนะระวังนะคนในบ้านอาจจะมีการ เจ็บป่วยไม่สบายนะอาจจะต้องไปหาหมอนะหรือว่าบางท่านอาจจะต้องถึง นะเกณฑ์ผ่าตัดเลยนะคะเกี่ยวกับคนในบ้านนะระวัง ใครที่มีพ่อมีแม่มีผู้สูงอายุเนาะแล้วก็ที่เจ็บป่วยอยู่นะคะ อันนี้รวมถึงเจ้าชะตาชาวราศีตุลเองด้วยนะคะ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ใบนี้ยังอาจหมายถึงนะคนในบ้านอาจจะมีคดีความหมายศาลอะไรขึ้นลงขึ้นศาลได้ด้วยนะคะ ตำแหน่งที่ 9ค่ะได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะไพ่ใบนี้หมายถึงการเฉลิมฉลองนะคะ
สิ่ งที่มุ่งหวังของชาวราศีตุลนะคะใบที่ 9ได้สี่ไม้เท้าค่ะหมายถึงความสำเร็จในด้านการงานนะคะแล้วก็
หมายถึงการมีหลักปักฐานใน ฐานะการเงินนะคะ
การทำงานที่มั่นคงนะคะ
หรืออาจจะหมายถึงการที่คิดจะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมหรือปรับปรุงบ้าน
แล้วก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองเนี่ยมี นะเฉลิมฉลองกันในหมู่เพื่อนฝูงและครอบครัวนะเหมือนทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะคะ
อะไรให้มัน เป็นรากฐานให้ที่ดีให้กับครอบครัวนะคะ รวมถึงชาวราศีตุลจะมีความสำเร็จบางอย่างเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะ
ชาวราศีตุลบางท่านอาจจะทำงานได้หลายหน้านะแบบมีจ็อบหลายทางนะมีอาชีพ
สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับคนในครอบครัวนะคะแล้วก็มีการเฉลิมฉลองกันค่ะ
เสริมงานเสริมนะ งานนี้นะ ถ้าเป็นงานประจำนะ เป็น
ใบนี้หมายถึง
ข้าราชการก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
การมีงานมงคลได้นะคะเช่นงานแต่งงานบวชทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
รัฐวิสาหกิจหรือทำงานในองค์กร ต่างๆก็อาจจะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อน
หรือชาวราศีตุลบางท่านนะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานนะหน้าที่การงานสูงขึ้นค่ะ
ตำแหน่งที่10นะคะเป็นไพ่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอันเนี้ย นะชาวราศีตุลหลายท่านที่ทำงานหนักนะก็อาจจะเกิดการพักผ่อนน้อยทำให้ นะหรือบางท่านอาจจะเครียดกับงานนะทำงานหลายหน้าที่หลายอย่างนะจนนอนไม่หลับนะนี่ให้ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะอาจจะปวดหัวไมเกรนหรือมีสุขภาพท่อนบนที่ผิดปกตินะอันนี้ นะให้ปรึกษาหมอสักนิดนึง ไพ่ตำแหน่งที่11คือไพ่ขยายคนรักคู่ครองนะคะหรือคน ที่คุยคุยคบคบนะคะสำหรับชาวราศีตุลที่ยังโสดนะคะอันนี้คนรักของชาวราศีตุลมีแผนการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ
ชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดนะคะความรักนี่ยังไม่ค่อยแน่นอนนะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะแล้วก็ยังลังเลสองจิตสองใจอยู่นะคะสำหรับนี้นะคะถ้าคบกันก็น่าจะเป็นรักที่ยังไม่จริงจังนะยกเว้นกรณีคนที่ใกล้แต่งงานหรือคนมีคู่นะคะคนที่ตกล่องป่องชิ้นแล้วนะคะไม่น่าจะลงเอยด้วยดีเนาะนอกจากคนที่มีคู่นะหรือมีแผนจะแต่งงานอยู่แล้วอันนั้นค่อนข้างดีนะ หรืออีกในหนึ่งนะชาวคนรักของชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสี่ยงชอบ เสี่ยงประมาณเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้วยนะคะ ที่ ส่วนใบที่12นะขยายเรื่องการงานการเงินได้ไพ่9ถ้วยนะคะเรื่องงานเรื่องเงินของคุณสมบูรณ์นะพร้อมพูนบริบูรณ์ดีนะคะทุกอย่างสำเร็จราบรื่นนะคะลาภยศเงินทองนะมีเพียบพร้อมบริบูรณ์นะแต่ว่าเจ้าชะตายัง จิตใจนี่สินะไม่ค่อยจะแน่นอนจิตใจค่อนข้างจะแปรปรวนนิดนึงนะอาจจะทำงานหนักมากไปนะแล้วก็รวมถึงน้ำหนักตัวด้วยนะคะชาวราศีตุลบางท่านทำงานเยอะแล้วก็เหนื่อยกลับมาบ้านก็ทานเยอะนะคะทำให้อวบนะจ๊ะอวบระยะสุดท้ายอีกแล้วนะคะ <laughs> นะชาวราศีตุลนะคะให้ลดนิดนึงนะคะ ลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าตังในกระเป๋าไม่ต้องลดนะขอให้มีตังเพิ่มพูนบริบูรณ์เพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับสีเสริมดวงนะให้ใช้สีนี้เลยนะเป็นสีแห่งการเฉลิมฉลองนะสีเทาแดงเหลืองค่ะ นะ ขาวน้ำเงินค่ะขาวน้ำเงินค่ะ แล้วก็ นะ ประมาณนั้นส่วนเลขหน้าไพ่นะคะก็มี1991ค่ะ195ค่ะ ไปกลับเอาด้วยนะคะแล้วก็9559ค่ะ0440ค่ะ2112ค่ะ อุดหนุนลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะคะแต่ว่าอย่าเยอะเพราะว่าโชคลาภของชาวราศีตุลนี่จะมาจากการทำงานซะมากกว่านะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลช่วงเดือนมกราคมพ.ศ. 2566 นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลนะคะ จงใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะอย่าใจร้อนวู่วู่วามแล้วก็ให้หมั่นทำบุญสุนทานนะคะแล้วสิ่งที่คุณทำนะมันจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ อย่าลืมนะคะว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้และคลิปนี้นะพี่นานาก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นานาด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ